เรามาดู สาม ดาวเด่นตัวตีหัวเสาสุดเร้าใจของทีมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยชุด ยู ยี่สิบเอ็ด หลังจากที่จบรายการแข่งขันวอลเลย์บอล วี ที วี คัพ สองพันยี่สิบห้า ที่ประเทศเวียดนาม มาดูกันว่าทั้ง สาม สาวจะสอบผ่านก้าวไปเล่นชุดใหญ่ในอนาคต หรือทำได้แค่นี้กับทีมชาติไทยนะครับสวัสดีครับ คุณผู้ชมอยู่กับช่องข้างสนามนะครับ จบลงไปแล้วสำหรับการแข่งขัน วี ที วี คัพ สองพันยี่สิบห้า ที่ประเทศเวียดนาม ที่ทีมสาวนักตบทีมชาติไทยในรุ่น ยู ยี่สิบเอ็ด ผสมกับผู้เล่นสำรองของทีมชาติชุดใหญ่เข้าร่วมการแข่งขันในครั้งนี้ โดยทีมชาติไทยของเราคว้าอันดับที่ ห้า จาก แปด ทีม ซึ่งสรุปผลงานของทุกทีมได้แก่ทีมแชมป์เป็นโคราเบลกาจากประเทศรัสเซียนะครับ ที่เอาชนะทีมอันดับสองอย่างทีมชาติเวียดนามชุดใหญ่ไป สามต่อสอง เซตทำให้เวียดนามเจ้าภาพอกหักได้แค่รองแชมป์ ส่วนอันดับสามเป็นทีมไทเปที่เอาชนะทีมชาติฟิลิปปินส์ไป สามต่อศูนย์ เซตในการชิงอันดับสาม ส่วนอันดับสี่เป็นของฟิลิปปินส์นะครับ ส่งผลให้ทีมชาติฟิลิปปินส์ได้อันดับสี่ไปครอง ในส่วนของอันดับที่ห้าเป็นของทีมเอสโคล่าไทยแลนด์ทีมชาติไทยที่ตบเอาชนะทีมชาติเวียดนาม ยู ยี่สิบเอ็ด ไป สามต่อหนึ่ง เซตทำให้ทีมชาติเวียดนาม ยู ยี่สิบเอ็ด ได้อันดับที่หก ส่วนอันดับที่เจ็ดเป็นของทีมสโมสรเสฉวนหลู่เหลียวชุนที่ตบเอาชนะทีมอันดับแปดอย่างออสเตรเลียไป สามต่อศูนย์ เซตนะครับ ซึ่งหากมองดูผลงานของทีมเอสโคล่าไทยแลนด์ทีมชาติไทย ยู ยี่สิบเอ็ด ในรายการนี้ก็ถือว่าไม่ดีไม่แย่นะครับ แต่ก็แค่ได้ระดับผ่านเท่านั้น เพราะเป็นที่ทราบกันดีว่าส่วนใหญ่ของทีมชุดนี้เป็นทีมเด็กเกือบทั้งหมด ยกเว้นกติกาแก้วพินที่ตอนนี้ไปช่วยทีมชุดใหญ่ลุย vnl สองพันยี่สิบห้า รวมไปถึงใบเตยณัฐิมากุบแก้วที่ก็มีอาการบาดเจ็บรบกวนไม่ค่อยได้ลงสนามเท่าที่ควรนะครับหากเรามองดูฟอร์มผู้เล่นในตำแหน่งตัวตีหัวเสาที่โดดเด่นในรายการนี้และเป็นนักวอลเลย์บอลหญิงที่ถูกพูดถึงมากที่สุดคงจะหนีไม่พ้นสามคนนี้นะครับก็คือน้องหยกนันนภัสมูลจะคำน้องไอซ์ขวัญณภัทรนวลวันและน้องบีมกาญจนาศรีใสแก้วครับเรามาดูคนแรกกันก่อนนะครับก็คือน้องหยกนันนภัสมูลจะคำหัวเสาคนเก่งที่ปัจจุบันอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เซนติเมตรน้องหยกนั้นสังกัดสโมสรแฮนด์อินแฮนด์ราชมงคลธัญบุรี วี ซี และน้องหยกยังเป็นผู้เล่นที่ได้รับรางวัล Best Scorer ก็คือคนทำคะแนนสูงสุดในวอลเลย์บอลหญิงไทยแลนด์ลีกปีที่ผ่านมาด้วยนะครับน้องหยกนันนภัสนั้นโดดเด่นในเรื่องของความครบเครื่องมีพื้นฐานและเทคนิคที่ดีสามารถเล่นได้อย่างยืดหยุ่นและหลากหลายน้องหยกนั้นมีการเคลื่อนตัวได้อย่างรวดเร็วกระโดดได้สูงเป็นผู้เล่นที่โดดเด่นคนหนึ่งของทีมชาติไทยชุดนี้เลยนะครับหากน้องหยกมีประสบการณ์ในระดับนานาชาติมากขึ้นอีกสักหน่อยแอดรับรองว่าจะก้าวเข้ามาเป็นกำลังหลักของทีมชาติไทยชุดใหญ่ในอนาคตได้ไม่ยากถึงแม้ในบางครั้งบางเวลาน้องหยกจะพบกับความกดดันจนจะต้องหลั่งน้ำตาแต่เชื่อเถอะว่าประสบการณ์และระยะเวลาอันล้ำค่าจะทำให้เธอแข็งแกร่งเข้มแข็งและกลายเป็นขวัญใจของบรรดากองเชียร์ทีมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยในอนาคตอย่างแน่นอนนะครับคนที่สองก็คือน้องไอซ์ขวัญณภัทรนวลวันสาวน้อยหน้าใสวัย สิบเก้า ปีที่มากับส่วนสูง หนึ่ง ร้อยเจ็ดสิบสอง เซนติเมตร จากสโมสรสุพรีมทิพยชลบุรีอีเทคแชมป์วอลเลย์บอลหญิงไทยแลนด์ลีกปีล่าสุดนั่นแหละครับเรียกได้ว่าน้องไอซ์นั้นเป็นช้างเผือกจากทุ่งกุลาร้องไห้เป็นสาวจากอำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์นะครับน้องไอซ์เล่นในตำแหน่งตัวตีหัวเสาซึ่งหากดูที่ส่วนสูงของน้องก็ถือว่ามีส่วนสูงที่ไม่มากแต่น้องมีมันสมองที่สูงปรี๊ดเข้ามาทดแทนเลยนะครับน้องไอซ์นั้นมีความเฉลียวฉลาดมีความรวดเร็วคล่องตัวกระโดดได้สูงตีบอลคมมีเทคนิคที่ดูดีมีอนาคตเลยทีเดียวนะครับอายุน้องเพียงแค่สิบเก้าปีแต่เล่นได้ดีขนาดนี้ก็ถือว่ายอดเยี่ยมมากๆแล้วนะครับหากเสริมกระดูกปลูกประสบการณ์ขึ้นอีกสักหน่อยรับรองว่าจะเป็นกำลังหลักของทีมชาติไทยของเราอีกหนึ่งคนอย่างแน่นอนสำหรับน้องไอซ์ขวัญณภัทรนวลวันครับสำหรับหัวเสาคนที่สามก็คือน้องบีมกาญจนาศรีใสแก้วสาวน้อยอายุสิบเก้าปีสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าเซนติเมตรเล่นในตำแหน่งหัวเสาเช่นกันนะครับปัจจุบันสังกัดสโมสรนครราชสีมาคิวมินวีซีน้องบีมก็เป็นอีกหนึ่งคนนะครับที่โชว์ผลงานได้เป็นอย่างดีมีโอกาสลงเล่นในสองเกมสุดท้ายของ วี ที วี ครับที่ประเทศเวียดนามและสร้างผลงานได้อย่างเยี่ยมยอดน้องบีมนั้นกระโดดได้สูงตีบอลได้หนักเล่นได้ทั้งตำแหน่งตัวตีหัวเสาและตัวตีตรงข้ามหัวเสานะครับรวมไปถึงบล็อกกลางน้องก็เคยเล่นมาทำให้น้องบีมนั้นมีความหลากหลายมีความยืดหยุ่นหากพัฒนาในเรื่องของความแน่นอนมากขึ้นรับรองว่าน้องบีมก็จะเป็นอีกหนึ่งคนที่ทีมงานสตาฟโค้ชทีมตบสาวไทยชุดใหญ่จะมองข้ามเธอไม่ได้อย่างแน่นอนนะครับนี่ก็เป็นสามสาวตัวตีหัวเสาที่ถือว่าสอบผ่านในการแข่งขัน วี ที วี คัพที่ประเทศเวียดนามของทีมตบสาวไทย ยู ยี่สิบเอ็ด ซึ่งล้วนแล้วทั้งสามคนก็ดูดีมีอนาคตขาดแต่เพียงประสบการณ์ในระดับนานาชาติเท่านั้นเองหากน้องทั้งสามคนได้ลงสนามอย่างต่อเนื่องและถูกส่งลงเล่นในรายการใหญ่ๆมากขึ้นเรื่อยๆก็จะเป็นการเสริมกระดูกปลูกประสบการณ์ให้กับน้องๆเชื่อมั่นว่าน้องทั้งสามคนจะก้าวขึ้นมาเป็นกำลังหลักของทีมชาติชุดใหญ่ได้อย่างแน่นอนฝากคุณผู้ชมเป็นกำลังใจให้กับน้องๆทั้งสามคนด้วยนะครับรวมไปถึงเป็นกำลังใจให้นักตบสาวทีมชาติไทยของเราทุกชุดและเป็นกำลังใจให้กับช่องข้างสนามด้วยการกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วคุณจะไม่พลาดคลิปดีๆสำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมนะครับ